5 ตัว fighter ที่ผมคิดว่าเอาไปไต่ rank ได้ดีที่สุด 5 อันดับนะครับ อันดับที่ 5 ซานิเป็นฮีโร่ที่เอาไปยืน offlane หรือ carry ได้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่า stat ของซานิเนี่ยเป็น stat ที่ดีมากแล้วก็ตีแรง fight ดีนะครับ อันดับที่ 4 ฉีฉีเป็นตัว fight ที่ทีมเราต้องการมาก เพราะว่าตัวเราเนี่ยเป็นตัวที่ทำจังหวะได้ดีในการ fight หรือทำให้ทีมได้เปรียบมากเลยนะครับ อันดับ 3 โอเมน โอเมนเนี่ยถ้าจัดไปอยู่ใน offlane เนี่ยถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากเลยนะเน้นโจมตีแบบปกติคุมเลน ยืนเลนชนะ carry mage ได้ หรือจะทำจังหวะที่เป็นตัวแท้งให้เพื่อนในยามวิกฤตได้นะครับ อันดับ 2 หยาง หยางเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าถ้าเราเลือกฮีโร่ตัวนี้มาต้องอดทนนิดนึงนะ ให้เวลสูงๆ หรือพอมีของนะครับ รับรอง fight นี่ได้โคตรดีเลยนะฮะ ตามพวกฮีโร่ตัวพิวๆ พวก mage ที่แบบน่ารำคาญได้เลยนะครับ เป็นตัวที่เอาไปยืน offlane หรือเป็นตัว fight แนวหน้าเนี่ยได้ดีมากเลยนะครับ อันดับที่ 1 เป็นใครไปไม่ได้นอกจากฟอเรนติโนนะฮะ โอ้โห ถ้าตัว fight นี้ยืน offlane เรียกได้ว่าเอาพี่แกไม่ลงจริงๆนะครับ skill พี่แกเนี่ยมี skill cooldown ที่ไว ตีแรง ดูดเลือด เรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องการไปตุ๋ยเขานะฮะ ก็ยกให้นี่ว่าเป็นราชา offlane ได้เลยนะครับสำหรับฟลอเรนติโนนะครับผมก็จบไปแล้วนะฮะกับ 5 ตัว fight ที่ผมคิดว่าเอาไปไต่ rank ดีที่สุดนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมหัวใจกดติดตามกด Follow ไว้ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม